ก็คงจะต้องใช้ทีมงานในประชาธิปัตย์ทั้งหมด ที่จะค่อยๆสร้างขึ้นมา ค่อยๆเอาความรู้สึกที่ดีกลับคืนมาสู่ประชาธิปัตย์
ผู้เข้าร่วมประชุม ประมาณ 500 ซึ่งเป็นตัวแทนจาก กรรมการบริหารสาขาพรรค เป็นผู้ช่วยผู้ดำเนินงานสสในพื้นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสสและชำนาญการประจำตัวสสในพื้นที่ ผลของการสรุปดังกล่าวเราพบว่า ปัญหา ที่เข้ามาใกล้ตัวซึ่ง จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องเร่งแก้ไขก็คือเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ เรื่องของการแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เกี่ยวกับการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นั่นคือเรื่อง ใกล้ตัวที่เราจะต้องเร่งกันในการแก้ไขปัญหา เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการทำให้พรรคและสาขาพรรคเข้มแข็ง ผลสรุปดังกล่าวนี้ ที่ประชุมของประธานสาขาพรรคได้ มีมติให้มีปฏิญญาหาดใหญ่ ปี 2555 แห่งพรรคประชาธิปัตย์ ข้อความก็คือปฏิญญาดังกล่าวนี้มีไว้ว่าประกาศไว้เนื่องในโอกาสการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาศักยภาพสาขาพรรคระหว่างวันที่ 27-28 กุมภาพันธ์ 2555 ณ โรงแรมซากุระแกรนด์วิว อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 80 ปีแห่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข บทบาทของพรรคประชาธิปัตย์ได้ทำหน้าที่ในสถานะสถาบันทางการเมือง ที่รองรับสนับสนุน ตามครรลองการปกครองดังกล่าวโดยยึดมั่นในระบอบรัฐสภา อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พรรคดำเนินการทางการเมืองโดยวิถีอันบริสุทธิ์ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อประชาชน ใช้หลักกฎหมายและเหตุผลอย่างเคร่งครัด ด้วยนโยบายพรรคที่สำคัญคือครอบครัวต้องเดินหน้าเศรษฐกิจต้องเดินหน้าประเทศต้องเดินหน้า โดยเน้นย้ำประชาชนต้องมาก่อน ให้บังเกิดผล อย่างรูปธรรม การประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ที่ประชุมได้มีมติโดยตกลงร่วมกัน ให้มีผลผูกพันอย่างแน่นแฟ้นสูงสุดระหว่างสมาชิกพรรค ผู้บริหารพรรคและกรรมการสาขาพรรคว่าเราจะร่วมกันดังนี้ 1. ปกป้องและรักษาเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ในทุกกรณี 2. คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 309 เพื่อประโยชน์และช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรให้พ้นผิดจาก 4 คดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการของปปช.และคำพิพากษาจำคุกในคดีจัดซื้อที่ดินรัชดา ข้อ 3 ครับคัดค้านการแก้ประมวลกฎหมายยามาตรา 112 ข้อ 4 ต่อต้านการจัดตั้งหมู่บ้านสีแดงเพื่อลดความขัดแย้งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและความแตกแยกของประชาชน 5. ขจัดการโฆษณาชวนเชื่อที่ทำให้หลงผิด คิดคดทรยศต่อแผ่นดิน บิดเบือนความจริงที่ดำรงอยู่เพื่อปลุกปั่นสร้างความแตกแยกวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง ข้อ 6 ต่อต้านการดำเนินการทางการเมืองเพื่อคนไทยเพื่อคนใดคนหนึ่งเพื่อประโยชน์ทับซ้อน เพื่อพวกพ้องและการจัดสรรงบประมาณให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งโดยเฉพาะ ข้อ 7 สร้างเครือข่ายและร่วมกันต่อต้านการทุจริตทุกระดับ ทุกรูปแบบทั้งภาครัฐและภาคเอกชน 8 เสริมสร้างค่านิยม อุดมการณ์และการมีส่วนร่วมของเด็กเยาวชนและประชาชนในการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่คือ ปฏิญญาแต่หลังจากนี้เราจะได้ระดม สมองระดมความคิดเห็นประจำกลุ่มเพื่อที่จะจัดกิจกรรม ให้สอดคล้องกับปฏิญญาและการดำรงไว้ ของสาขาพรรคการทำกิจกรรมสาขาพรรคให้สอดคล้องกับปฏิญญาหาดใหญ่ครับ คือเมื่อได้ปฏิญญาหาดใหญ่แล้ว ผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมก็จะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดำเนินการทางการเมืองต่อไป นั่นคือเป้าหมายและก็การต่อต้านในการแก้มาตรา 112 ก็ดีการต่อต้านการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อคนคนเดียวก็ดีหรือการจัดตั้งหมู่บ้านสีแดงที่เราจะต้องต่อต้านเพราะนำไปสู่ความแตกแยกก็ดีนั่นคือเป้าหมายและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายที่เกิดขึ้นคือ ประเทศชาติของเราจะต้องเดินไปสู่สันติสุข เกิดความสงบสุขเกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจการเมืองจะได้เป็นการเมืองของคนทุกคนไม่ใช่การเมืองของคนคนเดียว
ครับ ในฐานะ กรรมาธิการ ร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญ ก็อยากจะแสดงย้ำจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ ที่จะต้องให้คณะกรรมาธิการบรรจุในร่าง ใน3ข้อก็คือ 1 ต้องไม่แตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์ 2 จะต้องไม่ ไปแตะต้อง องค์กรอิสระและก็ศาล และก็ 3 จะไม่ต้องแก้จะไม่แก้ไขเพื่อที่จะให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยพ้นผิด ซึ่งในขณะนี้เนี่ย ฝ่ายรัฐบาลยืนยัน รับปากที่จะดำเนินการในหมวดเดียวก็คือหมวดพระมหากษัตริย์ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสมาชิก คณะกรรมาธิการร่างของพรรคเพื่อไทยอย่างน้อยหนึ่งท่าน ได้ออกมาแสดงท่าทีเกี่ยวกับการเข้าไปดำเนินการ เกี่ยวกับองค์กรอิสระและก็ศาล ซึ่งเห็นได้ชัดว่าคุณวัฒนาเมืองสุขได้ออกมาโยนหินถามทางในกรณีที่จะยุบศาลรัฐธรรมนูญและศาลปกครอง รวมไปถึงการที่จะนำศาลไปอยู่ภายใต้การ ควบคุมของกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ที่ตรงกับที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ตั้งข้อสังเกต เรื่องนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้แปลกใจอย่างใดทั้งสิ้นเพราะเห็นจากการประชุม หรือการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร ว่า สมาชิกของฝ่ายรัฐบาลและรัฐบาลเอง ไม่กล้าที่จะยืนยันและตอบรับเกี่ยวกับจุดยืน3ข้อของพรรคประชาธิปัตย์ ก็อยากจะเรียกร้องนะครับว่าถ้ารัฐบาลมีความจริงใจ และก็ไม่อยากที่จะให้บ้านเมืองเข้าสู่วิกฤต รัฐบาลจะต้องประกาศ ชัดเจนในท่าทีเกี่ยวกับ3เรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ยืนยัน มิฉะนั้นก็จะสร้างความไม่สบายใจให้กับ พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความหวาดระแวงในการ ที่ รัฐบาลกำลังจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะไปช่วยเหลือบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นการเฉพาะ ส่วนกรณีที่คุณนพดลปัทมะได้พูดถึงพาดพิงมายังพรรคประชาธิปัตย์ เกี่ยวกับ399เสียงในการรับร่าง ทั้ง3ร่างของรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาล ขอยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่รู้สึกหวั่นไหวกับ399เสียง เพราะตระหนักดีอยู่ว่าและก็คาดการอยู่แล้วว่า เสียงสนับสนุนของรัฐบาลรวมกับวุฒิจำนวนหนึ่งเนี่ย ก็สามารถที่จะผ่านร่างทั้ง3ร่างไปได้ แต่การเมือง ไม่ได้อยู่ที่มือในสภาเพียงอย่างเดียว การเมืองประเทศไทยจะต้อง มีส่วนประกอบของการเมืองภาคประชาชนและก็การเมืองนอกสภา หลายครั้งการเมืองนอกสภามีบทบาท 399 เสียงไม่มีหลักประกันว่าจะทำให้ ร่าง รัฐธรรมนูญผ่านไปได้ด้วยดี ในยุครัฐบาลพันตำรวจโททักษิณ 377 เสียงก็ทำให้รัฐบาลล้มลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้รัฐบาลได้รับฟัง ท่าทีแล้วก็ความเห็น ของพี่น้องประชาชนและการเมืองภาคอื่นๆด้วย ถ้ารู้แก่อำนาจ แล้วก็ คิดที่จะดำเนินการตามใจของตัวเอง ผมเชื่อว่าวิกฤตการณ์หรือวิกฤตบ้านเมืองก็จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมจึงอยากจะเรียกร้องมายัง พรรคร่วมรัฐบาลและก็รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทย ให้ฟังเสียงประชาชน และ อยากจะให้การแก้ไขในคณะกรรมาธิการร่างได้กระทำไปอย่างตรงไปตรงมาไม่มีวาระซ่อนเร้นเพื่อที่จะช่วยคนใดคนหนึ่งนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางมาจากสาขาพรรค ทั่วทั้งภาคใต้ มาร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แสดงเจตนารมณ์เจตจำนงในการผลักดันอุดมการณ์ของพรรค ในช่วงระยะเวลา 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ พวกเราทุกคนคงตระหนักดีอยู่แล้วครับว่า วันนี้ แม้ว่าพี่น้องชาวใต้ได้ให้ความกรุณาพรรคประชาธิปัตย์อย่างมาก กล่าวได้ว่าอย่างล้นหลามนะครับถ้าเทียบจะดูสัดส่วนคะแนนจะดูจำนวนที่นั่งสสในภาคใต้ก็ตาม แต่เราทุกคนทราบดีว่า มันไม่พอในการที่จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์สามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินไปเป็นรัฐบาลผลักดันนโยบายผลักดันอุดมการณ์ของเรา สิ่งที่ท้าทายก็คือทำอย่างไร ภาคใต้ยังคงให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์อย่างต่อเนื่องเหนียวแน่น ควบคู่ไปกับการที่เราต้องช่วยกันทำให้พี่น้องประชาชนในภาคอื่นๆของประเทศ ได้หันมาสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์อย่างเข้มแข็งเช่นเดียวกันเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสผลักดันนโยบายผลักดันอุดมการณ์ของเราให้เกิดขึ้นจริง ซึ่งก็จะโยงกับเรื่องของบทบาทของท่านทั้งหลายในฐานะสาขาพรรค ผมคงไม่ต้องย้ำนะครับว่าที่จริงแล้วในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ก็คงจะมีเพียงพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีเครือข่ายของสาขาพรรคทั่วประเทศ และก็ได้ให้ความสำคัญกับสาขาพรรคในการมีส่วนร่วมในการบริหารพรรคอย่างแท้จริง อย่างน้อยที่สุดทุกท่านทราบดีว่าท่านประธานสาขาทุกท่าน มีสิทธิในการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรค ซึ่งจะเห็นได้ว่าการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคของเรานั้นเป็นการเลือกตั้ง ในแบบฉบับของประชาธิปไตยภายในพรรคอย่างแท้จริงนะครับซึ่งทำให้ทุกท่านนั้นมีส่วนสำคัญในการเป็นเจ้าของพรรคการเมืองนี้นะครับหรืออย่างน้อยก็คือเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของท่านที่จะใช้สิทธิ์ในการที่จะกำหนดทิศทางของการบริหารพรรคของเราด้วย แต่ผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องการจะเห็นก็คือว่าสาขาพรรคนั้น โดยเฉพาะในภาคใต้ ซึ่งมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกือบเต็มพื้นที่ จะสามารถกำหนดแนวทางการทำงานให้เป็นแบบอย่างให้เกิดขึ้นกับสาขาพรรคการเมือง ที่อยู่ในภาคอื่นๆกรรมการบริหารพรรคได้สรุปแน่ชัดก็คือว่า งานของสมาชิกงานของสาขา ซึ่งรวมถึงตัวกรรมการบริหารพรรคด้วยนั้นเนี่ย มันมีสองด้านหลัก ด้านหนึ่งก็คือการที่จะต้องขยายเครือข่ายแนวร่วม และก็การทำงานในพื้นที่ กับด้านที่สองก็คือการสร้างความเข้าใจในภาพกว้าง บางคนก็จะใช้คำว่ากระแส ในการที่จะชี้ให้พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศได้เห็นถึงแนวทางการต่อสู้ของพรรคประชาธิปัตย์ ตรงนี้ว่าตามจริงไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับนอกจากการที่จะต้องทุ่มเททำงานให้กับพี่น้องประชาชน ต้องยอมรับครับว่าปัญหาของพี่น้องประชาชนมีเยอะมีหลากหลายมีทุกแห่งมีทุกวัน นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนั้นไม่ว่าเราจะเป็นรัฐบาลหรือเราจะเป็นฝ่ายค้านก็ย่อมมีความคาดหวังอย่างน้อยที่สุดก็คือต้องรับฟังปัญหาของเขาใส่ใจในปัญหาของเขา นำปัญหาของเขาเนี่ยไปสู่การแก้ไขเท่าที่เราจะทำได้ตามอำนาจหน้าที่ เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ เราจะไปแก้ปัญหาได้ทุกปัญหานะครับแม้แต่เป็นรัฐบาลก็ใช่ว่าจะทำได้ แต่สิ่งสำคัญคือการเอาใจใส่ ปัญหาต่างๆแล้วก็ติดตามประสานงานไปยังผู้ที่อยู่ในสถานะหรือมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะแก้ไขได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว จุดที่จะดูต่อไปก็คือการปรับปรุงแนวทางการทำงานในเชิงประสิทธิภาพ ซึ่งขณะนี้กรรมการบริหารก็กำหนด มาตรฐานนะครับร่วมกับข้อกำหนดทางกฎหมายหรือกกต.ว่าสาขาพรรคนั้นโดยพื้นฐานจะต้องมี สถานที่ที่สามารถให้บริการประชาชนมีเจ้าหน้าที่ซึ่งสามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่คำว่าเต็มเวลานะครับเพราะว่าความจริงงานก็อาจจะมีนอกเวลาบ้างในเวลาบ้างแต่ควรจะมีมาตรฐานในการที่จะเป็นจุดเชื่อมจุดต่อกับพี่น้องประชาชน ทั้งหมดนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งซึ่งเราก็จะช่วยกันนะครับกรรมการบริหารเองก็จะช่วยในการที่จะให้คำแนะนำในเชิงรูปแบบและก็การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนอย่างนี้รวมทั้งในภาคอื่นด้วยก็จะมีแนวคิดที่จะนำมาใช้ปรับปรุงการทำงานซึ่งท่านรองหัวหน้าพรรคที่รับผิดชอบภาคก็ดีนะครับกรรมการบริหารพรรคและกลุ่มผู้ประสานงานอื่นๆก็จะทำหน้าที่ในส่วนนี้ แต่ในส่วนในเรื่องของการทำความเข้าใจในภาพรวม ตรงนี้ก็สำคัญ นะครับผมคิดว่าการทำงานรับใช้แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็เป็นองค์ประกอบ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือว่าการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนถึงแนวทางการทำงานของพรรคในภาพรวมก็สำคัญ วันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า งานทางด้านนี้ของเราเนี่ย ก็เหนื่อยพอสมควร ดังนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญคือเราเองเราต้องเข้าใจประเด็นและเราต้องสื่อสาร นะครับคำว่าเข้าใจประเด็นและต้องสื่อสารนั้นผมว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการหยิบเอาสิ่งที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนแล้วเปรียบเทียบให้เห็นถึงความเหมือนความต่างระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคการเมืองอื่น ความเอาใจใส่ของพรรคประชาธิปัตย์ต่อปัญหาทุกปัญหาจะเป็นปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นปัญหาของคนพิการจะเป็นปัญหาในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนจะเป็นปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม พวกเราทำงานเอาจริงเอาจังกับประเด็นต่างๆเหล่านี้ ผมว่าวันนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องสื่อสารให้พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเข้าใจชัดเจนถึงจุดยืนและแนวทางที่แท้จริงของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับด้วยเวลาที่จำกัดครับ ผมก็อยากจะเรียนครับว่าถ้าเราทำงานในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเห็นความจริงและแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนปากท้องของประชาชนความมีสิทธิ์มีเสียงความเป็นประชาธิปไตยของประชาชน ผมมั่นใจครับว่าไม่ช้าก็เร็ว พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศจะเข้าใจเราและสนับสนุนแนวทางที่เราทำเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนและเพื่อประเทศชาติ ถ้าเรามั่นคงเราแน่วแน่ในแนวทางของเรา บางช่วงบางขณะบางสถานการณ์บางอารมณ์ของสังคม เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จบ้าง แต่เรามั่นใจครับว่ามีเพียงความถูกต้องมีเพียงความซื่อสัตย์มีเพียงความจริงใจต่อการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับที่จะได้รับชัยชนะในทางการเมืองในระยะยาวผมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสาขาทุกๆท่านและผมหวังว่าในเร็ววันนี้ก็จะได้เห็นการทำงานซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างให้กับภาคอื่นๆสำหรับสาขาพรรคโดยเฉพาะเพื่อขับเคลื่อนให้พรรคของเรานั้นไปสู่ชัยชนะซึ่งจะเป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่อไปครับขอขอบคุณครับ อนุญาตเลยครับ